同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันนะคะ ภาษาจีนที่เราจะเรียนกันเป็นบทเรียนเรื่อง สัตว์ สัตว์ภาษาจีนออกเสียงว่าต้งอู่ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องคำศัพท์กันไปใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์ และเรียนเรื่องประโยคกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อน เดี๋ยวเราซือจะให้หนูดูรูปภาพและช่วยกันตอบเป็นภาษาจีนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย รูปแรกเป็นรูปแมว แมวภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงว่าเมา รูปที่สองเป็นรูปปลา ปลาภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรดีคะ ปลาออกเสียงว่าหยีรูปต่อมาเป็นรูป นก นกภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงว่าเหนียว รูปต่อมาเป็นรูปช้าง ช้างภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงว่าต้าเซี่ยง รูปต่อมาเป็นรูปสุนัข สุนัขภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงว่าโก รูปต่อมารูปสุดท้ายเป็นรูปหมีแพนด้า หมีแพนด้านักเรียนออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงว่าฉงเมาฉงเมาค่ะ เราก็ทบทวนคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มที่ประโยคกันบ้างค่ะ ประโยคที่เราจะเรียนนะคะ จะมีประโยคนี้ก็คือ这是这是แปลว่านี่คือที่เราเรียนกันไปคำว่า这แปลว่านี่是แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือนั่นเองค่ะจากรูปนี้ที่เราดูก็คือเป็นรูปสุนัขใช่ไหมคะ ถ้าเราบอกว่านี่คือสุนัข นี่คือสุนัขภาษาจีนจะพูดได้ว่า这是狗这是狗นี่คือสุนัขเรามาลองดูอีกประโยคนึงนะคะ ถ้าเราจะพูดว่านั่นคือจุดๆเราสามารถพูดได้ว่า那是那是นั่นคือแล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ใช่ไหมคะ อันนี้เราจะบอกว่านั่นคือแมว เราก็จะสามารถพูดได้ว่า那是猫那是猫ก็คือนั่นคือแมวนั่นเองค่ะ ค่ะประโยคต่อมาเราจะให้นักเรียนลองตอบคำถามเองนะคะ อันนี้เราจะพูดว่าอะไรดีคะเราจะบอกว่านี่คือหมีแพนด้า นี่คือหมีแพนด้าเราสามารถพูดได้ว่า这是熊猫这是熊猫นี่คือหมีแพนด้า มาที่ประโยคต่อมานะคะ อันนี้เราจะบอกว่านี่คือปลา ภาษาจีนพูดได้ว่าอะไรคะ ภาษาจีนเราสามารถพูดได้ว่า这是鱼这是鱼นี่คือปลา เรามาดูประโยคต่อมานะคะ เราจะพูดว่านั่นคือช้าง นั่นคือช้างภาษาจีนสามารถพูดได้ว่า พูดว่าอะไรคะ那是大象那是大象นั่นคือช้างนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคต่อมานะคะ เป็นประโยคสุดท้าย เราจะบอกว่านั่นคือนก ภาษาจีนเราพูดได้ว่าอะไรคะ นั่นคือนก เราพูดได้ว่า那是鸟那是鸟นั่นคือนก ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ทบทวนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ แล้วก็เรียนเรื่องประโยคกันไป เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้再见。